สวัสดีครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นการทดลองเลนส์ใหม่นะครับ ก็เป็นเลนส์ Anamorphic ของ Sirui ที่ใช้ Perspective ที่กว้างออกไปด้านข้าง มากกว่าเลนส์ธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำ flare อย่างเมื่อสักครู่ได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง AMD Radeon RX 6800M ที่เป็นการเปิดตัว GPU สำหรับ Laptop ตัวใหม่ของ AMD นะครับ ที่อย่างน้อยก็มี Youtuber บางคนที่ได้ทดสอบแล้ว แล้วก็มีผลออกมาว่าไม่ได้ช้ากว่าตัว top ของ NVIDIA ซึ่งก็คือ RTX 3080 Laptop นะครับ Laptop ของผมในปัจจุบันนะครับ ก็คือ Lenovo Legion 7 ซึ่งก็ใช้ NVIDIA RTX 3080 นะครับ แล้วก็เป็น Laptop ที่ผมใช้ในการตัดต่อวิดีโอนี้ด้วยนะครับ การแข่งขันในวงการ GPU กำลังจะเข้าสู่จุดพลิกผันที่สำคัญนะครับ เพราะเรามี NVIDIA ซึ่งก็เป็นยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดในวงการนี้มานานมากนะครับ แล้วเราก็มี AMD ที่ปกติจะเจาะตลาดที่รองลงมา แล้วสุดท้ายนะครับ เราก็มี Apple ที่กำลังพัฒนา GPU ของตัวเองขึ้นมา โดยได้ integrate เข้ากับ Apple M1 นะครับ แล้วก็ Apple M1X หรือ M2 ที่น่าจะเปิดตัวใน WWDC 2021 ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ หลายคนคงทราบกันดีนะครับ สถานการณ์ที่ตรึงกันอยู่ระหว่าง Apple กับ Intel ตั้งแต่ Apple ได้เปลี่ยนไปใช้ CPU ของตัวเอง และไม่กี่วันมานี้นะครับ Intel ก็ได้สู้กลับโดยการนำเสนอข้อมูลที่ว่า Laptop ที่ดีที่สุดของ Apple จะไม่สามารถสู้กับ Laptop รุ่นกลางๆของ Intel ได้ โดยเฉพาะในด้านของการเล่นเกมนะครับ และก็ยังมีการโยงให้เห็นด้วยนะครับว่า requirement ระหว่างเกมเมอร์นะครับกับ Creator หรือผู้ที่สร้างคอนเทนต์นะครับ ส่วนมากก็จะต้องการ Laptop ที่มีสเปคสูงที่คล้ายๆกันนะครับ ซึ่ง Intel นะครับก็ได้เปรียบเทียบ MacBook Pro รุ่นที่ใช้ Intel นะครับ แล้วก็ยังเป็นรุ่นที่ใช้ GPU ของ AMD Radeon Pro R 5600M นะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบกับ Laptop ที่ใช้ Windows นะครับ ที่เป็นสเปคกลางๆ ที่ใช้ CPU ของ Intel แล้วก็ใช้ GPU NVIDIA RTX 3060 นะครับ แต่สิ่งที่ แปลกในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ Intel ก็ไม่ได้คาดถึง ก็คือการเปรียบเทียบดังกล่าวเนี่ยกลับไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง CPU ของ Apple กับ Intel แต่กลายมาเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง GPU ของ AMD และ NVIDIA ซึ่งในรุ่นที่ถูกนำมาเปรียบเทียบนะครับ NVIDIA ก็มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าจริงๆ และในช่วงเวลานั้นนะครับ หาก Apple เลือกที่จะใช้ GPU ของ NVIDIA ประสิทธิภาพของ MacBook Pro ก็จะสามารถเสมอกับเครื่องของ Intel ได้ทันที และเรื่องนี้ก็ตอกย้ำความเชื่อที่มีอยู่ในวงการนี้มานานแล้วนะครับ ก็คือ AMD เป็นรอง NVIDIA แต่วันนี้ครับ AMD ได้เปิดตัว GPU ใหม่ ก็คือ AMD Radeon RX 6800M ซึ่งที่เห็นในรูปนะครับก็เปิดตัวมาพร้อมกับ ASUS ROG Strix G15 นะครับ และในเมืองไทยก็มีหลายคนที่ได้เริ่มทดสอบกันแล้ว AMD Radeon RX 6800M ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ราคาก็ต่ำกว่า NVIDIA RTX 3080 แต่ก็มี Youtuber นะครับที่ชื่อ Dave 2D นะครับ คนที่อยู่ในรูปนะครับ ที่ได้ทดสอบแล้ว แล้วก็รายงานผลว่า AMD Radeon 6800M ไม่ได้ช้ากว่าตัวท็อปของ NVIDIA นะครับ ซึ่งก็คือ RTX 3080 Laptop แล้วก็ยังสามารถเอาชนะ RTX 3070 Laptop ได้อย่างขาดลอย และนี่ก็เป็นสิ่งที่สะเทือนวงการอย่างแน่นอนครับ และไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับ AMD นะครับ ที่ปกติจะเป็นผู้เล่นระดับรอง ที่จะสามารถท้าชน NVIDIA ได้อย่างสูสี และด้วยราคาที่ต่ำกว่าอีกนะครับ แน่นอนครับ การแข่งขันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ User อย่างพวกเราครับ การเปรียบเทียบระหว่าง GPU เป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะครับ แต่วันนี้เราจะมาใช้ Gigaflop นะครับของ floating point 32 บิต ซึ่งก็คือจำนวนของการคำนวณตัวเลข floating point 32 บิตต่อวินาทีนะครับ ส่วน Giga เนี่ยก็คือหน่วยของพันล้านนะครับ เพราะเราต้องอย่าลืมนะครับว่า GPU ไม่ได้สำคัญกับเกมเมอร์แต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังสำคัญกับครีเอเตอร์และโปรแกรมเมอร์ด้วย ซึ่งการวัดผลด้วย Gigaflop นะครับ น่าจะเป็นการวัดผลที่เป็นกลางที่สุด ที่จะสามารถเปรียบเทียบ use case ระหว่างกันและกันได้ครับ ข้อมูลจาก techpowerup.com นะครับ ก็รายงานว่า AMD Radeon RX 6800M ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ก็จะอยู่ที่ 13,210 Gigaflop และ techpowerup.com นะครับ ก็ได้รายงานว่า NVIDIA RTX 3080 Laptop นะครับ ก็อยู่ที่ 18,980 Gigaflop ในขณะที่ NVIDIA RTX 3070 Laptop นะครับ ก็จะอยู่ที่ 15,700 Gigaflop ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเรามาวัดผลกันด้วย Gigaflop AMD Radeon RX 6800M ก็จะยังเป็นรอง NVIDIA แต่ว่าก็ไม่ได้มากนะครับ ยังไงก็ดีเราก็รู้กันว่านะครับแล็ปท็อปที่ใช้ RTX 3080 ของ Dave 2D นะครับ ก็ไม่ใช่รุ่นท็อปถึงได้เกือบจะแพ้ AMD เพราะว่ารุ่นท็อปนะครับก็คือ Lenovo Legion 7 ที่อยู่ในมือของผมแล้ว และนอกจากนี้นะครับก็ยังมี Ecosystem ต่างๆ ที่รองรับ NVIDIA มากกว่าอีกมากนะครับ โดยเฉพาะในด้านของ Data Science หรือ AI นะครับที่ NVIDIA ก็ได้ร่วมลงทุนและบุกเบิกวงการมานานมากแล้วนะครับ เรามาลองดูฝั่งของ Apple กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก cpumonkey.com นะครับ Integrated GPU ของ Apple M1 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นปัจจุบันก็จะอยู่ที่ 2,600 Gigaflop นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกระดูกคนละรุ่นกับของ NVIDIA และ AMD เลย ในขณะที่นะครับ Apple M1X หรือ Apple M2 ที่ลือกันว่า GPU นะครับจะเป็น 16 หรือ 32 คอ ก็คาดเดากันว่าน่าจะมีคะแนนอยู่ที่ 5,200 หรือ 14,000 Gigaflop ซึ่งหากเป็น 12 core แล้วก็ 5,200 Gigaflop นะครับ ก็จะยังเป็นมวยคนละรุ่นกับของ NVIDIA และ AMD นะครับ แต่ถ้าหากเป็น 32 core และ 14,000 Gigaflop นะครับ ก็อาจจะยังสามารถถูไถไปได้ว่ายังพอที่จะอยู่ในรุ่นน้ำหนักเดียวกัน ยังไงก็ตามนะครับ หากตัวเลขออกมาเป็นอย่างนี้จริง ก็ต้องถาม Apple นะครับว่าได้ตัดสินใจถูกต้องไหมที่ 1 นะครับ เมื่อหลายปีก่อนก็ได้หยุดใช้ GPU ของ NVIDIA แล้วมาใช้ของ AMD แล้ว 2 นะครับ ที่ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้เปลี่ยนไปใช้สถาปัตยกรรม ARM นะครับ แล้วก็ได้หยุดใช้ GPU ของ AMD นะครับ เพื่อที่จะมาใช้ของตัวเอง ดูเหมือนกับว่าการเดิมพันเรื่อง GPU ของ Apple ในแต่ละครั้งนะครับ แม้จะเป็นการท้าทาย แต่ก็กลับกลายมาเป็นการเพิ่มความเสียเปรียบให้กับตัวเอง ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับ WWDC 2021 ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ ว่าสถาปัตยกรรม ARM ของ Apple จะได้พัฒนาไปตามความคาดหมายหรือไม่นะครับ ในช่วงไม่กี่ปีนี้เราคงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอีกมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ทั้ง AMD และ Apple ที่ผลัดกันปล่อยของออกมามากนะครับ และเริ่มที่จะมาท้าทายยักษ์ใหญ่ในวงการทั้งในเรื่องของ CPU และ GPU นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจากการวางแผนที่จะเปลี่ยนผ่านระบบสถาปัตยกรรมเดิมนะครับ จากยุคหนึ่งเพื่อเข้าสู่อีกยุคหนึ่ง ซึ่งกว่าที่จะมาถึงวันนี้นะครับ ก็เกิดจากการที่ได้วางแผนโรดแมปกันล่วงหน้ามาเป็นหลายปี ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ก็จะมี WWDC 2021 ซึ่งเราก็จะได้เห็นความจริงอีกมากเลยนะครับ